ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามผมอยู่เนาะ สำหรับคลิปนี้นะผมจะแนะนำทุกท่านนะครับทำ3อย่างด้วยกันนะครับ ก็จะมี1นะครับก็คือการยืนยันหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์เนาะ ผมจะมีรูปภาพนะแล้วก็จะอธิบายให้ท่านฟัง คือจะไม่ได้ทำเป็นวิดีโอหรืออะไรเนาะก็คือพูดง่ายๆคือไม่ได้รีวิวเนาะ แต่คือจะเป็นรูปภาพแล้วก็จะอธิบายให้ท่านนะครับ ถ้าไม่เข้าใจอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็อันดับที่2ก็คือจะพา เพิ่มโล่เนาะเพิ่มโล่ แล้วก็ทำการล็อคเหรียญมี3อย่างนะ ก็คือยืนยันหมายเลขโทรศัพท์นะครับเพิ่มโล่ล็อคเหรียญเนาะ3อย่างในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นเราไปที่ในส่วนของการ ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ก่อน ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์เราไปที่ตรงนี้นะครับไปที่ตรงนี้คลิกเข้าไปก่อนเนาะเมนูมันจะมีเมนูนะและมาที่ข้อมูลส่วนตัวตรงนี้จะเป็นข้อมูลส่วนตัวหรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือโปรไฟล์นี่แหละครับคลิกเข้าไป เนาะแล้วก็เลื่อนขึ้นมาเลื่อนขึ้นมา ครับ นี่ครับยืนยันเบอร์โทรศัพท์ คือบางหลายๆท่านเนี่ยถ้าเป็นนักขุดหน้าใหม่เนี่ย ในการยืนยันหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยมันจะมีตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะมีรูปภาพให้ท่านดูแต่ตรงนี้ของผมเนี่ยผมยืนยันเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับแต่ก่อนหน้านี้ภาพมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ เนาะมันจะเป็นคล้ายๆลักษณะนี้อันนี้เป็นรูปภาพเก่านานแล้วแต่ผมเอามาให้ดู นะครับ มันจะมีคำว่าเนี่ยเห็นไหมครับการยืนยันบัญชีถ้าเป็นภาษาไทยนะ หมายเลขโทรศัพท์มันก็จะมีตรวจสอบและการยืนยันตรวจสอบการยืนยันเนี่ยครับท่านต้องคลิกเข้าไปตรงนี้แหละตามที่นิ้วผมชี้นะ คลิกเข้าไปนะครับ เนาะ ส่วนการที่จะไปเมนูไอ้ตรงนี้ได้เนี่ยก็คือไปที่โปรไฟล์ของท่านแล้วก็ข้อมูลส่วนตัวของท่านนั่นแหละท่านต้องไปที่ตรงนั้นเหมือนที่ผมคลิกมาเมื่อกี้ในเครื่องนี้ ที่ผมคลิกมาเมนูด้านบน เมนูด้านบนเนี่ยเมนูด้านบนคลิกเข้ามานะครับมันก็จะมาหน้านี้เนาะมาหน้านี้ท่านก็คลิกเข้าไป นะครับอันนี้เป็นรูปภาพเก่าเนาะย้ำกันก่อนนะครับ เนาะ การยืนยันหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยเราก็คลิกตรงนี้เลยพอคลิกเข้าไปปุ๊บมันก็จะเด้งมาหน้านี้ครับมันก็จะเด้งมาหน้านี้ นะครับ พอมันเด้งมาหน้านี้ท่านจะเห็นหน้าจอท่านดูให้หมดเลยนะหน้าจอครับ นะครับ หลักๆสำคัญมันจะมีตรงคำว่า เปลี่ยนประเทศเนี่ยเปลี่ยนประเทศ รหัสของประเทศท่านส่งไปนะครับ รับรหัสยืนยันส่งไป1 2นะข้อ1นี่ตรงนี้ครับรับรหัสยืนยันก็ไม่มีอะไรอันที่2ก็คือเลือกประเทศเนาะท่านเลือกประเทศ เอาเลือกประเทศเนี่ยครับมันมี การเลือกประเทศเนี่ยนะครับบางท่านบอกว่าเลือกเป็นอเมริกาเนาะนะครับแต่สำหรับผมแนะนำเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นอเมริกาขอให้ส่งผ่าน ในการส่งของผมเนี่ยผมบางทีก็ส่งเป็นอเมริกาบางทีก็เป็นออสเตรเลียอิสราเอลอะไรก็ว่าไปนะขอแค่ส่งผ่านนะ ช่วงที่ผมส่งใหม่ๆก่อนหน้านี้เนี่ยคือผมสลับส่งไปเรื่อยๆเลยนะครับเนาะ ไม่ได้เป็นอเมริกาทั้งหมด นะบางประเทศส่งเป็น อิสราเอลแล้วก็ผ่านบางประเทศส่งเป็นออสเตรเลียผ่าน นะครับ จากนั้นไม่จำเป็นแต่ถ้าเป็นตอนนี้ท่านจะส่งเป็นอเมริกาก็ได้เนาะ แล้วทีนี้เมนูข้างล่างเห็นไหมฮะมันจะมีเริ่มกับทำด้วยตนเองเนาะ คลิกเริ่ม หรือทำด้วยตนเองก็ได้นะครับได้ทั้งสองอย่างท่านก็ลองสลับดูถ้าคลิกเริ่มไม่ผ่านก็มาลองทำด้วยตัวเองมาลองทำด้วยตนเองนะ การคลิกเริ่มเนี่ยพอคลิกเริ่มมันจะเด้งมาหน้านี้อัตโนมัติเลยครับคลิกเริ่มมันจะเด้งมาหน้านี้แล้วมันจะมีข้อความแบบนี้ให้เราอัตโนมัติ ถ้าเราคลิกเริ่มนะ มันจะมาที่การส่งข้อความอัตโนมัติ เด้งมาพูดง่ายๆเนาะแต่ถ้าบางทีท่านมาคลิกที่เป็นทำด้วยตนเองเนี่ยนะฮะมันจะเด้งมาอีกหน้าหนึ่งแล้วมันจะให้เรา มันจะมีหมายเลขปลายทางแล้วก็ตัวเลขให้เราว่าเราต้องส่งตัวเลขนี้ไปที่หมายเลขปลายทางนี้อะไรประมาณนี้นะครับ เนาะเอามานะครับสมมติว่า ท่านมาคลิกเริ่มเนาะสังเกตด้านบนไหมครับนี่คือหมายเลขปลายทางมันจะมีหมายเลขปลายทางแล้วก็มีบวกข้างหน้าเห็นบวกข้างหน้าไหมครับ นี่เห็นบวกข้างหน้าเนาะนะครับนี่ เวลาท่านทำด้วยตนเองนะมันจะมีบวกข้างหน้าด้วยท่านก็ copy บวกมาด้วยนะครับแล้วก็ มาวางลงส่งถึงแล้วก็มีตัวเลขท่านก็จำตัวเลขไว้4ตัวเลขเนี่ยฮะก็ส่งตัวเลขเนี่ย4ตัวเลขส่งไปนะครับมันก็จะมีแบบนี้แหละเนาะ แต่ถ้าบางท่านนี่คลิกเริ่มเลยนะคลิกส่งเลยนะคลิกเริ่มเลยนะนี่ฮะคลิกเริ่มเลยเนี่ยมันก็จะเด้งมาหน้านี้ข้อความมันก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็คลิกส่ง ก็กดส่งไปเลย นะครับยืนยัน สังเกตตรงนี้ดีๆนะมันต้องมีเครื่องหมายบวกข้างหน้าด้วยนะครับถ้าไม่มีท่านก็ทำด้วยตนเองนะ ทำด้วยตนเอง นะครับทำด้วยตนเองแล้วก็ไปที่ข้อความแล้วก็ส่งข้อความไปนะครับพูดได้ง่ายเนาะ ส่งให้ผ่านนะส่งให้ผ่าน การยืนยันหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยนะครับมันจะมีบ้านเราเนี่ยมันมี2ระบบเนาะแบบเติมเงินกับแบบรายเดือน เติมเงินกับแบบรายเดือนผมย้ำเสมอหลายๆคนมาถามผมนะ ก็คือในส่วนของเรื่องเติมเงินก็คือต้องมีเงินในซิมนะครับอย่างน้อย10บาทเนาะค่าส่งบริการค่าบริการเนี่ยจริงๆก็ประมาณ9บาทกว่าๆ10บาท แต่ถ้าเหลือๆหน่อยก็15บาทไว้ในเครื่องเรานะเป็นค่าบริการในการส่ง SMS นะครับ ยืนยันพูดได้ง่ายแต่ถ้าเป็นแบบรายเดือนนะซิมรายเดือนนะครับท่านต้องเปิดโรมมิ่งนะติดต่อผู้ให้บริการขอเปิดชัวร์ที่สุดนะครับหลายๆท่านเนี่ยนักขุดหน้าใหม่หลายๆท่านเนี่ยไม่ เข้าใจว่าตัวเองเปิดโรมมิ่งนะแต่จริงๆแล้วไม่ได้เปิดนะครับหลายคนที่คุยกับผมนะ เวลาผมคุยกับผมก็บอกว่ายืนยันเปิดโรมมิ่งเปิดโรมมิ่งนะครับ ก็ สรุปว่าบางทีก็ต้องได้ติดต่อผู้ให้บริการนะถ้าเราไม่แน่ใจเราติดต่อผู้ให้บริการขอเปิดดีที่สุดนะครับโรมมิ่งเนาะ แล้วก็ส่งไปนะก็จะได้ จากนั้นไปฮะ ส่งไปก็เรียบร้อยนะพอส่งตัวเลขนี้ไปก็จบนะครับ เนาะนี่คือการยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ จากนั้นมันก็จะได้แบบนี้ฮะจะได้ ผมไปนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายถูกถ้าเรายืนยันผ่านแล้ว เป็นเครื่องหมายถูกเห็นไหมครับ เครื่องหมายถูกยืนยันผ่านแล้ว จากนั้นก็ไปยืนยันอีเมลยืนยันอีเมลนะครับยืนยันอีเมล ยืนยันอีเมลเนี่ยเราคลิกเข้าไปที่ยืนยันอีเมลนะครับพอคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ย ก็หน้านี้เลยนะหน้านี้เดี๋ยวให้ดูหน้านี้ ให้ดูหน้านี้นะการยืนยันอีเมลเนี่ยคลิกเข้าไปอีเมล และทีนี้มันจะมีอีเมลเราที่เราใช้ในการสมัครที่เรากรอกไว้นะครับที่เรากรอกไว้ เราก็ส่ง มันจะมีข้อความไปที่อีเมลเราครับเราก็ไปที่อีเมลเราไปยืนยันไปคลิกยืนยันที่อีเมลเราก็เรียบร้อยมันก็จะได้เครื่องหมายถูกแบบนี้มาวิธีการยืนยัน ตอนที่ผมสมัครให้ตอนที่ผมทำให้เพื่อนๆผมหรือหลายๆคนที่ผมทำให้ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมทำให้ใช้เวลาไม่ถึง3 นาทีนะนาที2 นาทีเนี่ยประมาณนี้อยู่ใน3 นาทีเนี่ยแหละผมทำแป๊บเดียวเลยนะฮะทำทุกคนผ่านหมดเลยตรงนี้นะยืนยันเบอร์โทรศัพท์ก็ส่งไปแป๊บเดียวเลย ผ่านนะครับ ตรงนี้ คือพูดง่ายๆเราเข้าใจนะพอเราเข้าใจแล้วปุ๊บเนี่ยระบบต่างๆมันก็จะง่ายขึ้นทำได้ดีขึ้น นะครับ เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ทีนี้ไปต่อครับ ยืนยันเสร็จแล้วนะการยืนยันนะครับการยืนยันจากนี้เพิ่มโล่ฮะเพิ่มโล่เห็นโล่ตรงนี้ไหมฮะ 100% ถ้าเป็นนักขุดหน้าใหม่นะครับโล่มันจะยังไม่โชว์ โล่จะยังไม่โชว์มันจะขึ้นเป็นศูนย์ท่านขุดไปสักพัก3 ครั้ง5 ครั้ง 7 ครั้งนะโล่มันจะโชว์ขึ้นมาแบบนี้ฮะนักขุดหน้าใหม่แล้วมันจะเป็น 0% เป็น 0% จากนั้นท่านก็เข้าไปที่โล่คลิกเข้าไปตรงนี้เลยนะหรือคลิกตรงนี้ก็ได้แล้วแต่นะคลิกตรงนี้ก็ได้ถ้าคลิกตรงนี้ก็ไปนี่คลิกมาปุ๊บมันจะมีตรงนี้ฮะนี่เห็นไหมโล่ นี่ครับ นี่คลิกมานี่มันจะมีโล่เห็นไหมตรงนี้ครับวงล้อมความปลอดภัยแล้วมันคลิกตรงนี้ฮะคลิกเข้าไปเห็นมันก็จะมานี่เห็นไหมครับมานี่ แต่ถ้าท่านไปคลิกตรงนี้ไปคลิกตรงนี้ก็ได้เหมือนกันคลิกนี้ครับเนี่ยมันก็จะเด้งมาหน้านี้เหมือนกัน เข้าได้นะ สังเกตว่านี้ผมเพิ่มโล่ผมเพิ่มครบ5คนละที่บ้านผมครอบครัวผมนะผมเพิ่มครบนะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องของแฟนผมนะครับส่วนของผมก็เป็นนี้ครับเนี่ยเพิ่มเข้ามาเรียบร้อยแล้วครบ วิธีการเพิ่มโล่เนี่ยเพิ่มได้2วิธีครับนี่ครับเห็นไหม เพิ่มจากผู้ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้ครับ ผู้ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์หมายถึงคนอื่นที่เขาขุดอยู่แล้วครับเขาใช้หมายเลขโทรศัพท์ในการสมัครขุด นะครับไม่ได้เป็นทีมขุดเรานะตรงนี้ครับแต่ตรงนี้จะเป็นทีมขุดเราข้างล่างเนี่ยเป็นทีมขุดเรา แม่ทีมลูกทีมที่ขุดตามเราอย่างตรงนี้เนี่ยคือผมเพิ่มหลักๆเลยเครื่องนี้นะฮะ คือมีท่านเดียวก็คือตรงนี้ครับที่เป็นแม่ทีมนะครับเป็นแม่ทีม ก็เพิ่มเข้ามาโดยตรงนี้เพิ่มเข้ามา ส่วนข้างหน้านี่เรียงกันมาเนี่ยไม่ใช่ทีมขุดนะครับ ในครอบครัวไม่ใช่ทีมขุดนะเพราะว่าทุกคนขุดตามนี้หมดเลย ไม่ใช่ทีมขุดก็ใช้วิธีการเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เข้ามา แล้วก็มา add from เนี่ยเบอร์ติดต่อผู้ติดต่อ พอคลิกเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีเบอร์ผู้ติดต่อนะครับ ที่เรา add ไว้ในเครื่องเบอร์โทรศัพท์มือถือปุ๊บผู้ติดต่อตรงไหนฮะผู้ติดต่อตรงนี้ครับเวลาเราไปเพิ่มผู้ติดต่อเนี่ยครับ หมายเลขโทรศัพท์เห็นไหมครับ รายชื่อ ไปที่รายชื่อผู้ติดต่อนะครับ เราก็เพิ่มแบบนี้ครับเนี่ยเราของคลิกก่อนนะ นี่ครับ เราก็เพิ่มเห็นไหมเรามาที่หมายเลขผู้ติดต่อเราก็เพิ่มไว้เพิ่มหมายเลขผู้ติดต่อไว้ในเครื่องเรา แล้วก็เซฟไว้ใส่หมายเลขที่เขาขุด โอเคไหมฮะการเพิ่มหมายเลขผู้ติดต่อไม่งงนะฮะหลายๆท่านนักขุดหน้าใหม่ นักขุดหน้าใหม่หลาย ๆ ท่านงงครับ ผมพูดแล้วก็งงเนาะเพิ่มผู้ติดต่อยังไงอะไรประมาณนี้บางท่านนะครับ ก็ตามความเข้าใจนะวิธีการเพิ่มผู้ติดต่อของเราหมายเลขโทรศัพท์มือถือก็คือเซฟเบอร์ไว้เซฟเบอร์เขาไว้ในเครื่องเรานั่นแหละนะครับก็คือเซฟเบอร์เขาไว้ในเครื่องเรา จากนั้นเราก็มาทำการเพิ่มเข้ามา สามารถเพิ่มได้ผมทำลองการเพิ่มลองทำการเพิ่มเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยผมเพิ่ม4นะครับ เพราะคนที่5เนี่ยก็คือเป็นแม่ทีมอยู่แล้ว ก็เพิ่มเข้ามา นอกนั้นก็เป็น4คนก็เพิ่มเข้ามาให้ครบ5ก็จะได้100%นี่ครับ วิธีการเพิ่ม โอเคไหมฮะ ขุดสักพักนะครับ3ครั้ง5 7ครั้งว่ากันไปนะตัวนี้มันจะเพิ่มมาเป็น0%ถ้าเราคลิกมาเพิ่ม ทีนี้ส่วนการล็อกเหรียญนะการล็อคเหรียญนะมีผลกับการโอนนะครับ มีผลกับการโอนเหรียญนะการโยกย้ายเหรียญ สมมติว่าอย่างที่ผมเคยอธิบายว่าสมมติว่าล็อคเหรียญนะล็อคเหรียญปกติมันจะเด้งมาตรงนี้เหมือนกันครับขุด3ครั้ง5ครั้ง7ครั้งนะครับ10ครั้งก็ว่าไปมันจะเด้งขึ้นมาให้เรา ล็อคเหรียญ นะฮะจากนั้นเราไปที่ตรงนี้เนาะ ไปที่ตรงนี้นะฮะ ถ้าผมพูดไวเกินไปนะครับ ท่านก็คลิก stop คลิกหยุดไว้นะค่อยๆทำตาม ค่อยๆทำตามช้าๆนะค่อยๆทำนะครับ แล้วก็ค่อยๆเปิดดูไปเรื่อยๆเปิดดูไปเรื่อยๆค่อยๆทำตามขอให้ผ่านทุกคนขอให้ทำได้นะครับ เราไปที่ตรงนี้นะ ถ้าสมมติว่าท่านสไลด์ปิดไอ้ตรงล็อคเหรียญที่มันเด้งแจ้งเตือนไปแล้ว ท่านมาที่ตรงนี้ครับ คลิกเข้ามา มันจะอยู่ตรงนี้ครับนี่ท่านเห็นคำว่าล็อคเหรียญไหมครับเนี่ย Lockup reward นะครับนี่คลิก config นะคลิกเข้าไปเลยครับตรงนี้ครับคลิกเข้ามา คลิกเข้ามามันจะอยู่หน้านี้ครับ มันจะอยู่หน้านี้ ด้านบนเมนูที่1เห็นไหมตัวเลข1กับตัวเลข2เห็นไหมครับ1กับ2ด้านบนเนี่ยคือเป็นจำนวนเหรียญของเรา มันจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมติว่าเรามีเหรียญ เหรียญโอนเข้า100เหรียญ ถ้าเราตี 50% 100 เหรียญที่โอนเข้ากระเป๋าเรา ตรงนี้มันจะสัมพันธ์กับเหรียญที่โอนเข้ากระเป๋าแล้วมันจะล็อกตามที่เราตั้งค่าตรงนี้นะ ตรงนี้เลยนะ สัมพันธ์กันยังไงครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเราล็อก 50% ถ้าเหรียญโอนเข้า100เหรียญ ก็หมายถึงว่า50เหรียญจะถูกล็อก อีก50เหรียญจะใช้ได้ ทีนี้มาดูว่าด้านล่างเนี่ยเราล็อกกี่เปอร์เซ็นต์ เราล็อกกี่ปีครับนี่มันจะบอกเป็นปีเห็นไหมครับล็อก3ปี เหรียญ100เหรียญล็อก50เหรียญเป็นเวลา3ปีเห็นไหม50%นะครับแต่ถ้าเราปรับมาเป็น 100% ครับปรับ 100% เห็นไหมครับเปอร์เซ็นต์จะเพิ่มขึ้น เปอร์เซ็นต์จะเพิ่มขึ้นเห็นเปอร์เซ็นต์ไหมฮะเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นลดลงเพิ่มขึ้นลดลงนะเป็น 100% 3 ปี 100% 3 ปีก็คือถ้าเหรียญโอนเข้ากระเป๋าเรา100เหรียญ100เหรียญจะถูกล็อก100ทั้ง100เหรียญเลย3ปีตรงนี้ โอเคไหมครับ พอเราขยับในตรงนี้ปุ๊บด้านล่างเนี่ยมันจะให้เรายืนยันเราก็คลิกตรงนี้เพื่อยืนยัน คลิกเพื่อยืนยันเปอร์เซ็นต์มันก็จะเพิ่มขึ้นผลตอบแทนก็จะเยอะขึ้นนี่คือการล็อกเหรียญ สัมพันธ์กับการโอนนะครับเพราะเหรียญไปเข้ากระเป๋าจะถูกล็อกตรงนี้ตามที่เราตั้งค่าล็อกนะครับ โอเคไหมฮะ3ส่วน การยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ นะครับการเพิ่มโล่และการล็อกเหรียญนะครับ3ส่วน เพิ่มเติมอีกนิดนึงฮะไปในส่วนของ wallet ของเราเนาะไป wallet เราจะไปที่ตรงนี้ก็ได้นะฮะนี่มันมีคำว่า wallet คือเราไปสร้างกระเป๋าสร้าง wallet นะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะหรือไปตรงนี้ก็ได้นะ Pi Browser ไปที่ Pi Browser ก็จะมี wallet นะ แอปขุด อันนี้เป็นแอปขุดเนาะแล้วก็จะมีอีกแอปหนึ่งที่เป็น แอปทำงานคู่กันก็คือแอป Pi Browser นะครับทำงานคู่กับแอปขุดทำความเข้าใจนะหลายๆท่านแยกให้ออกนะครับยังมีหลายคนที่แยกไม่ออกระหว่างแอปขุดกับแอป Pi Browser นะครับสองแอปทำงานคู่กันของสกุล Pi Browser นะสกุล Pi นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมไว้มีข้อมูลข่าวสารผมก็จะมาแจ้ง ไปเร็วเกินไปนะครับก็ stop ไว้ค่อยๆฟังทำตาม นะครับ ทำตามขอให้ผ่านทุกท่าน